สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ขณะนี้เวลา 22:51 น.นะครับผม พบกับผมนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยเช่นเคยนะครับผม มานะครับผม อัปเดตนะครับน้องหอยเชอรี่ให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมี พิเศษด้วยนะครับนอกจากชมหอยเชอรี่แล้วเดี๋ยว จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป รับชมด้วยกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับผมก็ เลี้ยงหอยอยู่ก็จะมีอยู่2สายพันธุ์นะครับเป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม ซึ่งที่เห็นนี่ก็เป็นนะครับ ชุดวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับผมซึ่ง ผมก็จะเตรียมไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม นี่นะครับ ตอนกลางคืนก็กิน อาหารเหมือนกันนะครับผมน้องหอยเชอรี่นะครับ ซึ่งวันนี้ก็นะครับที่กรุงเทพมหานครของเราก็ฝนตกนะครับ ทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมก็ จะได้ยินว่าทุกท่านก็จะได้ยินเสียงกบเสียงอึ่งอ่างนะครับร้องอยู่ ในขณะนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมฟังเสียงอึ่งอ่างไปนะครับผมแล้วก็ มา ชมหอยเชอรี่ของดาวดินถิ่นเมืองเลยไปด้วยนะครับผม อันนี้เป็นหนุ่มสาวนะครับผมซึ่ง ก็ รู้สึกว่าบ่อกล่องเลี้ยงในกล่องพลาสติกนะครับซึ่งจะ เริ่มโตแล้วจะเริ่มแออัดแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะทำ บ่อซีเมนต์นะครับให้น้องหอยเชอรี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนะครับหอยเชอรี่นะครับ ก็ไซส์ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับผม นี่นะครับเป็นหอยเชอรี่นะครับท่านเห็น พันธุ์สีทองนะครับ อันนี้เป็นไซส์ขนาด รองลงมาจากวัยรุ่นนะครับ ผมเลี้ยงในกล่องพลาสติกนะครับผมตอนนี้ก็คือนะครับเลี้ยงได้นะครับ นี่ก็คือ อนุบาลชุดอนุบาลนะครับบางตัวก็ตัวแล้วนะครับ ก็จะเป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองแล้วก็ ผมเอาพันธุ์สีดำมาลองหัดเลี้ยงด้วยนะครับผม ซึ่งมาเก็บจากคลองใกล้ๆบ้านนี่เลยนะครับผมก็เอามาเลี้ยงดูว่าการเจริญเติบโตของน้องจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ตอนกลางคืนน้องก็จะ กินอาหารนะกินตลอดเวลานะครับผม อาหารน้องเชอรี่ก็ง่ายนะครับผมก็เป็น ผักพืชน้ำทั่วไปนะกะหล่ำปีกะหล่ำดอกนะครับใบมะละกอ นะครับผมผักบุ้งนะครับผมผักตำลึงนะครับผม ผักตบชวานะครับผมอันนี้ก็คือจอกกุหลาบน้องก็กินเหมือนกันนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผมพาทุกท่านมา รับชมนะครับ ซึ่ง จะมีหลายขนาดนะครับผมซึ่งพอฟักแล้วเป็นอนุบาลหนึ่งผมก็จะเอามาลงไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอผมทำ บ่อให้น้องใหม่นะครับเป็นบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ก็จะคัดไซส์และนะครับผมไซส์ที่ใหญ่ก็จะเอาไปไว้ เฉพาะส่วนใหญ่นะจะได้เวลา น้องกินอาหารจะได้ไม่แย่งกันนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นบ่อ อนุบาลหนึ่งของผมนะครับผม ซึ่งบ่อนี้ก็พอฟักไข่แล้วผมจะมาปล่อยตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ น้องก็ เริ่มโตมาแล้วนะพอโตปุ๊บผมก็ย้ายมา ไว้ในบ่อนี้หมดแล้วนะครับผมพอโตก็ย้ายมาบ่อนี้นะครับผม นี่ก็คือพอฟักเป็นตัวนะผมจะมา ใส่บ่อนี้เลยนะครับผมพอน้องโตขึ้นก็จะมาเป็นบ่อนี้นะครับ น้องโตขึ้นก็จะมาเป็นบ่อนี้นี่เลยครับที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับผม กินอาหารเก่งนะครับตอนกลางคืนก็กินอาหารนะครับนี่น้อง หอยเชอรี่พันธุ์สีทองและสีดำนะครับผม เราก็จะมาไซส์ขนาดกลางนี่นะครับผม นี่ไซส์ขนาดกลางนะครับ ดึกดื่นก็กินอาหารตลอดเวลานะครับ นี่ไซส์ขนาดกลางนะครับกิน ตอนนี้เป็นจอกกุหลาบอยู่นะครับผม วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศตอน ค่ำคืนนะดูว่าน้องเชอรี่จะกินอาหารกันเป็นยังไงนะครับ พอเสร็จจากอันนี้ก็จะมาเป็นวัยรุ่นเลยก็คือบ่อนี้เลยนะครับ บ่อนี้เป็นกล่องพลาสติกนะครับผมมา เลี้ยงนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็แพร่พันธุ์เยอะเลยนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เป็นหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม น้องโตเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่3กล่องพลาสติกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมวันที่3กันยายนวันที่4กันยายนนะครับผมก็ไป ซื้อ บ่อซีเมนต์นะครับผมมาทั้งหมด6บ่อ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ก็ จะเอามาไว้นะครับข้างบ้านนะครับผม มีพื้นที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ส่วนนี้นะครับกว้าง4เมตร50เซนนะครับตัวนี้ ลึกไปข้างหลังนะครับผม บนพื้นที่ดินนะ12เมตรนะครับผม เป็นเฉพาะพื้นที่ดินที่ปลูกหญ้านะครับ ลึกไป12เมตรนะครับผมก็ จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เอาวางบ่อปูนซีเมนต์ให้มันเพียงพอแล้วก็ให้มัน มีพื้นที่ใช้สอยด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเอาไว้หน้าบ้านอยู่เลยนะครับนี่บ่อที่ เลี้ยงอยู่นี่ครับตอนนี้ก็คือเป็น กล่องพลาสติกที่เลี้ยงไว้หน้าบ้านเลยนะครับ อันนั้นก็สีน้ำเงินนี่คือเป็นบ่อพักน้ำนะครับ ผมเลี้ยงในกรุงเทพนะครับแถวเขตลาดกระบังนะครับ น้ำประปาก็จะมีคลอรีนก็ต้องมาพักไว้นะครับ7วันนะครับผมแล้วก็ค่อยมาปล่อยให้น้องเชอรี่นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ พอเมื่อวานนี้นะครับเอา สั่งนะครับบ่อปูนซีเมนต์นะครับผม ทั้งหมด6บ่อมานะครับ ก็ วางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มี ปูนมีทรายนะครับวางไว้หน้าบ้านนะครับแล้วก็ หลังจากเลิกงานมานะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ ลองนะครับผม วางแปลนตำแหน่งบ่อนะครับผม จริงๆแล้วผมวางนะครับผม ตอนในแบบนะครับผมที่ผมวางไว้คือ ผมจะเลือกพื้นที่ในฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งกำแพงบ้านเพราะว่าตอนเช้านะครับแสงแดดมาฝั่งนี้ก็จะไม่โดนน้องหอยเชอรี่มากนะครับผมแล้วก็พอช่วงบ่ายมา ฝั่งด้านบ้านก็จะบังตัวบ้าน แสงแดดก็จะ ไม่โดนน้องหอยเชอรี่เยอะน้องก็จะไม่ร้อนมากนะครับผม ตอนผมวางแปลนครั้งแรกก็ เรียงกันเลยนะครับผมทั้ง6บ่อจะเรียงกันเลยนะครับผม ซึ่งพอ วางแปลนเสร็จเรียบร้อยวางระบบน้ำดีน้ำเสียแล้วนะครับผม พอมาลงหน้างานจริงนะครับผม พื้นที่ผมอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับผมกว้าง4เมตร50นะครับผมจากกำแพงนะครับไปถึงตัวบ้านนะครับ4เมตร50แล้วก็จากพื้นดินตรงนี้ไปถึงหลังบ้าน12เมตรนะครับผม พอวางพื้นที่จริงนะครับ มันจะมีที่ผมปลูกนะครับผลไม้ไว้นะครับจะมีต้นขนุนนะครับผม มีต้นขนุนต้น มะม่วงนะครับผมแล้วก็ต้นมะพร้าวต้น มะละกอนะครับ ซึ่ง พอปลูกไว้แล้วนะครับผม น้องก็เริ่มโตแล้วนะครับ เมื่อเรานำบ่อมาผมก็เอาบ่อ ซีเมนต์นะครับผมทั้ง6บ่อมาเรียงติดชิดติดกันเลยนะครับ ปรากฏว่า บางช่วงบางจุดนะครับผมมันจะโดนต้นผลไม้ที่เราปลูกไปนะครับ โดนด้วย ซึ่งพอมันโดนปุ๊บเนี่ย เกรงว่าต้นไม้จะ โตช้าหรือว่าจะตายนะครับผมก็เลย มีการปรับนะครับผม ขยับนะครับบ่อปูนซีเมนต์นะครับ6บ่อ ยังไงนะครับให้เพียงพอ กับพื้นที่ที่มีนะครับผมจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยครับ พื้นที่ห่างจากต้นไม้ประมาณ20เซนนะครับผมจำเป็นนะครับผมต้อง อยากให้ห่างมากกว่านี้แต่ว่ามันพื้นที่ได้เท่านี้นะครับ ก็คิดว่าพอต้นมะพร้าวโตมันก็จะ สามารถใบไม้ก็จะใบของต้น มะพร้าวเองนะครับอาจจะ ไม่ได้โดนบ่อมากนะครับอย่างเช่นมะละกอ ต้นนั้นก็เหมือนกันนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับผมทิ้งไว้ให้ห่างจากตัวเสากำแพงนะครับ10 เซนนะครับเพื่อที่ว่าผมจะเอา ท่อน้ำดีน้ำเสียออกจะทำออกทะลุด้านหลังนี่เลยนะครับ ผมจะเอาเป็นเส้นยาวเลยนะครับ ท่อน้ำดีน้ำเสีย ก็จะทะลุด้านหลัง ซึ่งตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาลง พอน้ำเสียจะทิ้งหน้าบ้านหรือว่าจะเอาไป ด้านหลังบ้านนะครับตอนนี้กำลังประเมิน นะครับ ดูสถานการณ์ดูอยู่ว่าตรงไหนจะสะดวกกว่ากันนะครับผม ซึ่ง ก็คงปรับเปลี่ยนนะครับผมตาม หน้างานนะครับผมเพื่อที่ให้มัน แบ่งเบาภาระเรานะครับในการเวลาเปลี่ยนน้ำเสียทิ้งก็จะได้สะดวกสบายนะครับปล่อยผ่านท่อประปาแล้วก็จะได้ลง บ่อบำบัดได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมซึ่งตำแหน่งที่ผมวางไว้ตอนนี้ก็คือทั้งหมด6บ่อนะครับผม6บ่อก็จะมีบ่อที่1นะครับผมนี้ บ่อที่2บ่อที่3บ่อที่4บ่อที่5แล้วก็บ่อที่6ต้นขนุนนู่นนะครับ นี่ครับ บ่อที่1ก็ นี่ จะอยู่ระหว่างนะครับผม ต้นมะละกอนะครับผมกับต้นมะพร้าวนะครับ1บ่อนะครับ พอบ่อที่2ที่3ก็อยู่ระหว่างต้นมะพร้าวกับต้น มะม่วงนะครับ ต้นมะม่วง บ่อที่3 4 5ก็อยู่ระหว่างต้นมะม่วงกับต้นขนุนนี่นะ สุดท้ายก็บ่อที่6นะครับ นี่เลยนะครับ ใกล้โรงจอดรถเลยนะครับผม ก็ มี1บ่อก็ตัวนี้ก็สามารถเดินไปชมวิวข้างบ้านได้เหมือนเดิมนะครับผมว่า แบ่งนะครับพื้นที่ไว้นะครับให้มันประมาณ15 เซนนะครับในการเดินออกไปชมพื้นที่ บรรยากาศ ข้างบ้านนะครับ นี่นะครับ ซึ่ง ในการจัดวางตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นของท่อเองทั้ง6ท่อนะครับผม หรือแม้กระทั่งระบบน้ำดีน้ำเสียนี่คือ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับตัวผมเองก็ ปรับเอาตามหน้างานนะครับผม ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผมขอให้มัน ใช้งานได้นะครับผม ซึ่งถ้า ใครมี นะครับ แนวทางหรือว่าได้ลองทำแล้วดีก็สามารถให้คำแนะนำผมได้นะครับจะได้มาปรับใช้นะครับผม จะได้แบ่งปันกันนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เอามา6บ่อก่อนนะครับผม ซึ่ง6บ่อผมก็จะแยกเป็นบ่อตั้งแต่บ่อฟักไข่1บ่อนะครับผม บ่ออนุบาล1บ่ออนุบาล2แล้วก็วัยรุ่นแล้วก็พ่อแม่พันธุ์นะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบ่อของ หอยเชอรี่สีดำนะครับผม ซึ่ง5บ่อก็อาจ คงจะต้อง ยกให้กับน้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ไว้นะครับผมซึ่ง น้องขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับโตนะครับแล้วก็ เจริญเติบโตเร็วเลยแล้วกินเก่งด้วยนะครับผมซึ่ง ก็ อันนี้ต้นมะยมนะครับนี่ต้นมะยม โผล่ไปต้นเดียวนะครับผมต้นมะยม ส่วนนี้ก็เป็นแนวท่อสปริงเกอร์เอาไว้รดน้ำบ่อหญ้านะครับ ไว้ตัว สนามหญ้า แต่หลังจากนี้ก็คงอาจจะต้องมีการปรับโยกย้ายตำแหน่งนะครับเพราะว่า พื้นที่ของเขา หญ้าก็จะเหลือน้อยแล้วนะครับผม ก็ฝากติดตามนะครับผม ทางผมเองนะครับช่องดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม เกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผมไร้ขีดจำกัดนะครับจะเลี้ยง ทำเกษตรนะครับนอกจากหอยเชอรี่ก็คง มีในส่วนของ ผักสลัดแล้วก็กำลังจะลอง เลี้ยงนะครับลอง ดูอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ส่วนหนึ่งก็มี ต้นไม้ก็มีไม้ด่างไม้อะไรอยู่ก็เดี๋ยว ไว้มีโอกาสหน้าก็จะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาด ทุกการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวนะครับผมเมื่อ ทำ บ่อให้น้องหอยเชอรี่เสร็จก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกท่านนะครับให้รับชมอีกครั้งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ดาวดินถิ่นเมืองเลยเองนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับผม